เจริญพรคุณสุมาลีรัตนสิริวิไลผู้มีบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาท่านบรมเศรีฐีผู้มากด้วยบุญญาศิสยาของมหาปูชนียาจารย์บุญญาสารที่จะบอกในวันนี้เป็นสิ่งที่ครูบาได้ฝากลูกหลาน ึงวิธีสร้างชีวิตให้ชื่นบานจะทำการสิ่งใดก็จเจริญอันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขาปรารถนาลาบยศสุขสรรเสริญจึงสแสวงหาวิธีและดำเนินเพื่อก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวาย บางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาปที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลายที่ได้บุญก็มีแต่น้อยรายมีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกันเรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ท่านผู้รู้เห็นแจ้งในฝันในฝันท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้น มีดวงทันที่สถิตยอยู่กลางกายดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรมดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่เป็นดวงใสบริสุทธิ์อยู่ภายในดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่หก ไม่ระหกระเหินไปที่ไหนหากดวงนี้ยังอยู่ในภายในชีวิตไซก็ยังอยู่ยังไม่ตายหากดวงนี้นั้นถึงคราวต้องรับกายก็ดับคือตายชีพสลายหากดวงนี้สุขใสสว่างไพรชีวิตกายมนุษย์ก็หุดม หากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตใสก็ตกต่ำมีทุกถมชีวิตจึงมีสุขทุกระทมอยู่ที่ดวงทำกลมกลมในภายในหากจะให้ชีวิตมีสุขสรรก็ต้องมั่นทำดวงธรรมให้สุขใสส่วนจะทำด้วยวิธีการอย่างไร เพื่อทำให้ดวงนิสัยก็ติดตามตอนต่อไปอันแสนยอดยียมจะเทียมทัดฟ้ามหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน